หนังกรอบ เป็ดนุ่มไม่เหม็นสาบ แต่ทำ
อันนี้ข้าวเยอะหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ข้าวหมดกล่องสุดท้ายพอดีเลยค่ะ
<laughs> ข้าวหมดแล้ว
ข้าวหมดแล้วค่ะ
อื ม
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ยกตัวไป
อืม แต่วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวกับบะหมี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนมากเขาแบบวันหยุดอย่างเงี้ยค่ะครอบครัวเขาอยู่เขาก็จะซื้อเป็นกล่องเล็กไปอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม อืม ใช่ อืมอืม กินกันคนละกล่องไปเลย
อันนี้ข้าวหน้าเป็ดจ้ะ ใส่ผักได้นะคะคุณอาได้เลยค่ะ
วันหนึ่งเป็ดกี่ตัวคะเนี่ย
เอามาที่นี่ วันตอนเช้าค่ะ30ตัวค่ะ
30ตัว
ค่ะเสาร์ขายเสาร์อาทิตย์นะคะที่นี่
อ๋อปกติขายที่ไหนอะคะ
ส่วนมากขายเช้าที่ตลาดหนองแขมค่ะ
ตลาดหนองแขมอ๋อ
ค่ะตอนเช้าขายที่ตลาดหนองแขมแล้วก็ตอนเย็นไปขายที่ตลาดสวนหลวงสาย4ค่ะ
อ๋อคนเยอะเหรอคะตรงนู้น
ค่ะที่นี่คนเยอะค่ะ
อืม30ตัวมีบะหมี่เป็ดข้าวหน้าเป็ด
ค่ะมีบะหมี่เป็ดย่างข้าวหน้าเป็ดค่ะ
ถ้า ค่ะถ้าเป็ดทั้งตัวนี่ตัวเท่าไหร่คะ
เป็ดตัวหนึ่ง480 บาทค่ะพี่แล้วก็ครึ่งตัว240แล้วก็จะมีกล่องเล็กครึ่งของครึ่งตัว130
ค่ะ
บาทนะพี่
อ๋อ
แล้วก็จะมีเป็นข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ดกล่องละ40 บาท
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
อะไรนะคะ
มาตั้งแต่กี่โมง
อ่าร้านพร้อมขายตอน6 โมงเช้าค่ะขายถึง9 โมงครึ่งค่ะ
หมดเร็ว
หมดเร็วค่ะ
<laughs> มา
<laughs> บางวันก็8
หมดเร็วมา
โมงก็หมดแล้วค่ะพี่
เออเพราะคนเยอะไงอือหือ
จ้า
ดูดิน่ากินตัวใหญ่ๆเนาะเป็นเป็ดปักกิ่งป่ะคะ
ไม่ค่ะเป็นได้ค่ะได้เลยค่ะ เป็นเป็ดเชอรี่ค่ะ
อ๋อเป็ดเชอรี่
เป็ดเชอรี่จ้ะพี่อันนี้
น้ำหนักเท่าไหร่คะไซส์ที่เท่าไหร่เนี่ย
ตัวหนึ่งจะประมาณอยู่ 2.9 ค่ะพี่
2.9 อืม
จ้าถ้าย่างเสร็จแล้วประมาณ 2.9 เป็นไซส์ XL ค่ะ
ไซส์ XL เลยเนาะตัวใหญ่ๆเลยเนาะอืม บางร้านเขาจะแขวนของเรานี่ไม่มีเวลาแขวนเลยเนาะหมดเร็ว <laughs> บะหมี่ก็ลวกเองใช่ไหมคะ
จะ ใช่ค่ะของนี่จะทำเองกันหมดเลยนะคะมีแต่บะหมี่นี่เอามาลวกเองค่ะ
มี อืม อ๋อมีบะหมี่เขียวอย่างเดียว
ใช่ค่ะบะหมี่เขียวอย่างเดียวแต่
อืม
ได้ค่ะขอถุง
คนรุมตลอดเลยมาทีไรเห็นแบบนั่นทุกทีเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ของเรามีชื่อร้านไหมคะเนี่ยแสดง
นี่ค่ะเป็ดย่างมหานครค่ะสาขา3ค่ะพี่
สาขา3อ๋อมีหลายสาขาใช่ไหม
นี่ค่ะมีหลายสาขาเสาร์อาทิตย์นี่จะมีอยู่7 สาขาค่ะ
มีทั้งหมดกี่สาขานะ
7ค่ะ
7สาขา
ใช่ค่ะ จ้า130 บาทจ้า ได้ค่ะ เปลี่ยนหรือว่าเพิ่มคะ ยังไงคะ บะหมี่สอง จ้าสแกนด้านนู้นเลยจ้า ของพี่ทั้งหมด130กับ40เป็น70 บาท170 บาทจ้า
ขายดีจริงเลย
ได้เลยค่ะเพิ่มเส้นไหมคะ
ของเราเด็ดตรงไหน
ค่ะ
เด็ดตรงไหน
นุ่มค่ะ
หนังกรอบเหรอ
หนังกรอบค่ะไม่เหนียวไม่สาบนะคะ
เลยขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ขายที่นี่ค่ะเริ่มขายได้4 ปีแต่ว่าเริ่มขายเป็ดอยู่แต่ก่อนยังไม่เจอโควิดน่ะขายอยู่ฝั่งหัวลำโพงค่ะ
ที่ไหนนะคะ
เปิดร้านอยู่ฝั่งหัวลำโพงอะค่ะเส้นมาน่าจะได้เป็น23
อ๋อ
ปีนี้แล้วค่ะ
โอ้โหการันตีความอร่อยได้
จ้ะ ค่ะ
มีน่ามาทีไรคนลุมทุกทีอร่อยใช่ไหมพี่
ขอบคุณมากค่ะอร่อย
รอเสาร์อาทิตย์เลยใช่ไหม
อร่อยหนูมาอาทิตย์ที่แล้วหนูก็มาอาทิตย์นี้หนูก็มา
เออ เออ เออเลยติดใจเนาะอร่อย
ถามว่าเต็มแล้วจำหน้าหนูได้
เราเห็นลุมตลอดเลยอ่ะ
มาเอาพร้อมข้าวก็ได้ ได้เลย จ่ายตังค์ไว้ก่อนเอาข้าวสองกล่องแล้วโครงสอง จ้ะเป็น100 บาทจ้ะพี่